สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในทุกเช้าในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนจะไปติดตามว่าเมื่อค่ำคืนเนี่ยมีข่าวอะไรกันบ้าง ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณทางเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ใครที่อยากจะสดชื่นตลอดในการดูบอลนะฮะ บอลเตะดึกๆ นี่แนะนำให้ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ทางด้านของ You Drink Don't Drive ครับ ร่วมสร้างความห่วงใยบนท้องถนนด้วยความห่วงใยครับ เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆครับ Suzuki Cause We Care นะครับ เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid ก็สอบถามได้ครับที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ ก็เมื่อวานนี้นี่เริ่มวันที่โอ้โหฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะผมก็มองว่ามาดริดน่าจะมีเรื่องของความเก่าครับ แต่ปรากฏว่าแมนซิตี้ครับถล่มมาดริดกระจุยเลยฮะ 4-0 แบร์นาโดซิลวาครับ 2 ลูก มาเรลอาคานยีแล้วก็ฮูเลียนอัลวาเรสครับ ก็เลยทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ โอ้ถ้าขนาดนี้ผมพูดตรงนะฮะ ผมคิดว่ามาดริดจะชนะซิตี้ด้วยซ้ำแต่ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่าซิตี้ไม่น่าพลาดครับแชมป์และเพราะว่าเขาผ่านด่านที่ยากที่สุดได้แล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับมีรายงานจากดิซ่าคินเซล่าครับบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาเพื่อที่จะซื้อทีมสตาร์บรูคครับเนื่องจากเชลซีเนี่ยยังมีความทะเยอทะยานในการสร้างเครือข่ายสโมสร แม้ก่อนหน้านี้จะเจอความยากลำบากในการดำเนินการก็ตามนะครับ ขณะที่ฝั่งของยาคอบสตินเบิร์กครับบอกว่าเชลซีเดินหน้าสร้างเครือข่ายสโมสรต่อเนื่องครับโดยตอนนี้กำลังขอซื้อทีมสตาร์บูกนะครับก็รายงานคล้ายกันนะสำหรับจาคอบสตินเบิร์กจากการเดียนกับนิซ่าคินเซล่านะครับ นอกจากนี้ครับยาคอบสตินเบิร์กบอกว่าเชลซีเนี่ยมีการเจรจาเพื่อขอซื้อทีมบอกโดและสตาร์บูกครับแต่ทีมหลังเนี่ยดูมีความเป็นไปได้ทางการเงินมากกว่าตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดว่าจะแบ่งกันถือหุ้นสโมสรอย่างไรนะครับแต่การเจรจาเป็นไปได้ด้วยดีครับมูลค่าสุดท้ายของดีลนี้จะขึ้นอยู่กับว่าสตาร์บุกรอดตกชั้นหรือไม่นะครับ ขณะเดียวกันครับมีรายงานจากแมตต์ลอครับบอกว่าตอนนี้โปเชติโน่เนี่ยกลับมาที่ลอนดอนแล้วนะครับหลังจากบรรลุข้อตกลงกับทีมเชลซีในการเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะเดียวกันครับเขาก็บอกว่าโปเชติโน่เนี่ยสนใจที่จะร่วมงานกับโรเมลูลูกาคูนะครับโดยการพูดคุยกับลูกาคูเนี่ยจะเกิดขึ้นหลังจากนัดชิงฟุตบอลของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของลุยส์ฮอลล์ครับพูดถึงในฤดูกาลนี้ครับเขาบอกว่ามันเป็นความรู้สึก ที่ซีซั่นเนี่ยมีการพัฒนาครับโดยเฉพาะระหว่างช่วงซัมเมอร์จนถึงมกราคมผมรู้สึกได้เลยว่ามันก้าวไปข้างหน้ามากกว่าเดิมมากทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดีผมโชว์ฟอร์มได้แบบที่น่าพอใจ เมื่อคุณได้รับโอกาสในการลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่และทำได้ดีเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมผมเฝ้ารอโอกาสนี้มานานครับและเมื่อโอกาสมาถึงผมคว้ามันได้ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการรักษาโมเมนตัมของตัวเองให้ได้ ผมมีความรู้สึกว่าผมควรยิงประตูได้สักลูกบ้างแล้วหรือจริงๆเนี่ยก็ควรยิงได้มากกว่า1ลูกด้วยซ้ำ ผมต้องวิจารณ์ตัวเองในสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันดีกว่านี้ได้ผมว่าผมทำได้ดีกว่านี้ผมบอกตัวเองแบบนี้เสมอนะครับก็ดูพัฒนาการไปเรื่อยๆนะสำหรับทางลุยส์ฮอลล์นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขาพูดถึงการที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะสุดสัปดาห์นี้นะครับตอนนั้นเนี่ยเราลงเล่นเจอแมนซิตี้และนิวคาสเซิลซึ่งเราแพ้ทั้ง2เกมแต่ก็รู้สึกพอใจกับวิธีการเล่นผมรู้สึกว่าผมสมควรได้รับโอกาสลงเล่นจริงๆครับแต่แล้วเบรกบอลโลกก็มาถึงในตอนนั้นพอดีนี่แหละฟุตบอลนะครับก็เดี๋ยวเราเจอแมนซิตี้นะฮะรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับ ขณะที่นิซาคินเซล่าครับบอกว่าเชลซีทีมหญิงเนี่ยกำลังไล่ล่าตัวนักเตะมาเสริมทัพมากมายเพื่อช่วยการทำงานของเอมมาเฮสครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือพวกเขาต้องเก็บแซมเคอร์เอาไว้ได้เธอคือซูเปอร์สตาร์ตัวจริงนะครับแซมเคอร์นี่ก็เพิ่งได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของฟุตบอลหญิงจากการโหวตของสมาคมนักข่าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแซมเคอร์ไม่ควรเสียเด็ดขาดนะ ขณะที่เดอะไทมส์ครับบอกว่ายูเลียน นาเกลส์มันเนี่ยเคยเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของเชลซีในการมาแทนที่ของแกรมพอตเตอร์นะครับ ฝั่งของ The Athletic เนี่ยก็บอกว่าเชลซีปฏิเสธเรื่องที่เอเย่นของนาเกลส์มันอ้างว่าเชลซีมองเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในการเข้ามาคุมทีมครับโดยยอมรับว่าสนใจจริงแต่ไม่ได้มองเป็นตัวเลือกแรกนะครับ ก็ ต่อให้ใช่หรือไม่ใช่ยังไงตอนนี้ก็ไม่มีทางแล้วนะฮะสำหรับนาเกลส์มันนะครับ ฝั่งของสื่อสเปนครับอ้างว่าโปเชติโน่เนี่ยต้องการดึงตัวดิบาร่าครับมาร่วมทีมเชลซีในซีซั่นหน้าเนื่องจากนักเตะมีค่าฉีกสัญญาเหลือเพียงแค่12ล้านยูโรเท่านั้นในตอนนี้ทำให้เป็นการง่ายที่จะดึงดิบาร่ามาเสริมทีมนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะผมว่าถ้าคือถามว่าดิบาร่าช่วงหลังฟอร์มดูดีไหมผมสำหรับผมเฉยๆนะฮะแต่ว่าถ้าแค่12ล้านยูโรเนี่ยพุ่งตรงนะฮะไม่เอาก็บ้าแล้วยิ่งกองหน้าเราเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ยยังไงก็ควรจะต้องซื้อนะฮะ ขณะที่แมตต์ลอครับรายงานข่าวใหญ่ครับบอกว่าคาดกันว่านะฮะเทรวอร์ชาโลบาเนี่ยจะย้ายออกจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้และก็อาจจะเป็นการย้ายทีมแบบถาวรนะครับ ขณะที่ Breaking News ครับรายงานครับเมื่อวานนี้เรื่องของอีวานโทนี่ครับหลังจากที่ค้างคามานานสรุปว่าถูกแบนจากฟุตบอลและกิจกรรมที่เกี่ยวกับฟุตบอล8เดือนครับโดยจะถูกแบนจนถึง16มกราคม2024พร้อมกับถูกปรับเงิน 50,000 ปอนด์จากกรณีที่มีความเกี่ยวข้องกับการพนัน 233 32นะขออภัย232กระทงนะครับเพราะฉะนั้นซัมเมอร์นี้เชลซีไม่น่าจะไล่ล่าอีวานโทนี่นะครับซึ่งก็ดูแล้ว ไม่น่าละเพราะว่าเชลซีก็คงไปหากองหน้าคนอื่นแทนนะครับ ขณะที่แมตต์ลอครับบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอ92ล้านปอนด์ครับเพื่อซื้อดีแคนไรซ์จากเวสต์แฮมซึ่งเป็นค่าตัวสูงที่สุดที่อาร์เซนอลเคยซื้อนักเตะครับนอกจากนี้อาร์เซนอลยังสนใจเจากันเซโลอีกด้วยแต่มีความกังวลว่าแมนซิตี้จะไม่ยอมขายนักเตะให้นะครับ ขณะที่ Evening Standard ครับเขาก็รายงานว่าทางฝั่งของเวสต์แฮมเนี่ยนะฮะเขาเล็งเจมส์วอร์ดพราวครับกองกลางของเซาแธมป์ตันในการแทนที่ดีแคนไรซ์นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้เจมส์วอร์ดพราวผมเชื่อว่าค่าตัวไม่แพงมากแน่นอนเพราะเซาแธมป์ตันตกชั้นก็มีความเป็นไปได้ครับว่าเวสต์แฮมอาจจะปล่อยดีแคนไรซ์แต่ตอนนี้ภาษีเนี่ยไปอยู่กับทางฝั่งของอาร์เซนอลมากกว่าเพราะอย่าลืมว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้ไปเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเชลซีนี่โอกาสยากมากๆนะครับ นี่เป็นเกมเป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับนี่ยังช็อกกับเกมที่แมนซิตี้ถล่มเรอัลมาดริดอยู่เลยนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อยิงกระจุยขนาดนี้นะฮะเป๊ป กัวร์ดิโอล่าบอกโอ้โหพอใจมากกับการล้างแค้นเรอัลมาดริดได้สำเร็จนะครับสุดยอดจริงนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยสวยคันใครไม่ได้ชม สิงห์บลูคาเฟ่เมื่อวานนี้น้องพลอยมานะฮะไปติดตามกันได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับเจอใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ